สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาลองมิกเซอร์ครับผม ALLEN&HEATH นะครับ นี่คือ QU Series เป็น QU 32นะครับ ตัวใหญ่สุดจากซีรีส์ QU นะครับ เดี๋ยวในตัวนี้จะทดสอบเพื่อส่งมอบให้คุณลูกค้านะครับ เดี๋ยวลองเลยครับผม
อันนี้เป็น touch screen นะครับ
Touch screen QU 32นะครับผม โอเค ทดสอบเบื้องต้นและใช้งานได้ดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับในด้านหลังเครื่องนะครับ ผมให้ดู serial number เครื่องนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับผม serial number นะครับ เครื่องนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับกับ QU 32นะครับ ดูรอบตัวเครื่องนะครับ โอเค perfect สมบูรณ์ครับผม โอเค ALLEN&HEATH QU 32ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ